วันนี้พวกเรามาปลูก ป่านะคะ ต้นไม้ที่เรามาปลูกวันนี้ก็คือพ
ต้นพยุง
พยุง กี่ต้นคะทั้งหมด
ยังไม่รู้ค่ะขึ้นดูก็ได้
มากกว่ายี่สิบป่ะ
มากกว่า
ขอโทษนะคะท้องคนไก่ร้องค่ะ เพิ่งกินข้าวมานะคะตอนนี้ร้องครอกเลยค่ะ ข้าวจิ๋วเขาดินเขาก็มีความชื้นนะ
ตอนนี้นะฝนลง
เนอะ
ถ้าไม่ไม่มีฝนนะแห้งแก่ง รอลุ้น แต่พยุงดูแล้วมันพยุงมันรอด ระวังรอดด้วย กิจกรรมเป็นไงบ้างชาวค่ายเรา
พี่ทำไมเงียบอะคะ
เงียบแล้ว
ตอบสิคะคุณ
กิจกรรมชาวค่าย
คุณรัศมี
ครบยัง ตื่นเต้นไหมคะวันนี้ปลูกป่าตอนเย็น
ยุงทางนั้นนะคะ
ไป เมื่อวานเดินป่าจน
เมื่อวานก็เหนื่อยเดินป่า
ทีนี้กระดับครอบ วันนี้ก็ปลูกป่า แต่ว่ามีไมโคร
อืมตั้งหลายต้นนะ
ไม่ได้สูงไฟแน่เลย
อีกหน่อยส่วนอันนี้นะคะก็จะตัดกล้วยทิ้งก็จะเป็น มะม่วง กระท้อนลิ้นจี่มะยงชิด ทุเรียนตอนนี้เห็นนะคะมีอยู่สามต้นที่เขาต่อกิ่งแล้วได้ ก็เป็นพวกหมอนทอง ที่เห็นเห็นนี้นะคะกล้วยแต่จะบอกเขาว่าไม่ชอบก็ไม่ได้เดี๋ยวกล้วยเขาจะน้อยใจ จริงๆอยากได้อย่างอื่นแทนกล้วยแล้วค่ะตอนนี้ อยากได้คุณหมอนค่ะ นี่เป็นง่ายเหรอ
อืม
นี่เป็นง่ายเหรอ
ง่ายจ้ะ ง่าย มาเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวดีมาถมอีกตรงนี้ ดีมา